Easy Style Thai ภูมิใจเสนอ มหากาพย์แห่งโลกเวทมนต์จากผลงานเขียนสุดแฟนตาซีที่ทุกคนชื่นชอบ แฮร์รี่ พอตเตอร์ ภาคหนึ่งกับศิลาอาถรรพ์คลิปนี้เป็นตอนที่สองนะครับ ใครยังไม่ได้ดูตอนหนึ่งกดตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากที่แฮร์รี่และรอนกำจัดโทรลภูเขาในห้องน้ำได้ หนังก็ตัดกลับมาตอนที่ทุกคนกำลังกินข้าวกันอยู่ในห้องโถง ในระหว่างนั้นศาสตราจารย์สเนปเดินเข้ามาและพูดกับแฮร์รี่ว่าโชคเข้าข้างเธอพอตเตอร์ ถ้าเธอสามารถเอาชนะเจ้าโทรลนั่นได้แล้วก็ เชื่อได้เลยว่าควิดดิชก็คงไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับเธอ เมื่อศาสตราจารย์สเนปพูดจบและเดินออกไป แฮร์รี่พูดกับเฮอร์ไมโอนี่ว่าฉันเดาว่าสเนปเป็นคนปล่อยโทรลเพื่อเบนความสนใจ เพื่อที่เขาจะได้ผ่านหมาสามหัวนั่นได้อย่างสบายๆ แต่เขากลับถูกหมากัด จนทำให้เดินกระเพกอย่างที่เห็น เพราะฉันเชื่อว่าสิ่งที่หมาเฝ้าเอาไว้คืออะไรบางอย่างที่แฮกริดนำมาจากธนาคารกริงกอตในระหว่างนั้นเองก็มีนกฮูกส่งจดหมายบินเข้ามา เมื่อแฮร์รี่เปิดดูก็ต้องตกตะลึง เพราะมันคือไม้กวาดยี่ห้อนิมบัสรุ่น สองพัน เร็วที่สุดในตอนนี้ แต่ใครกันที่เป็นคนส่งมาให้ แล้วหนังก็ข้ามมาตอนที่แฮร์รี่กำลังเตรียมที่จะลงแข่งในเกมแรกของเขา ซึ่งเป็นเกมแรกของฤดูกาลนี้ แล้วมาดามฮูดก็เปิดกล่องลูกควิดดิชเป็นอันเริ่มเกม โฆษกประกาศว่าเกมเริ่มต้นขึ้นแล้ว และอย่าลืมนะว่าการชู้ตลูกคอฟเฟิลลงห่วงได้จะได้ สิบ แต้ม แต่ถ้าซิกเกอร์จับลูกสนิชได้มันจะมีค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มเลยทีเดียว แล้วเกมก็เริ่มขึ้น ในระหว่างการแข่งขันนั่นเอง ไม้กวาดของแฮร์รี่ก็มีการผิดปกติ มันส่ายไปมาเหมือนพยายามจะสะบัดแฮร์รี่ให้หล่นลงมา เฮอร์ไมโอนี่ที่ใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูแฮร์รี่ บังเอิญส่องไปเจอศาสตราจารย์สเนปที่ดูเหมือนกำลังร่ายคาถาอะไรสักอย่างอยู่เฮอร์ไมโอนี่เลยสงสัยว่านี่คงต้องเป็นฝีมือของเขาแน่ๆ เธอเลยรีบไปยังชั้นลอยฝั่งที่ศาสตราจารย์สเนปนั่งอยู่ แล้วก็ร่ายคาถาละคนัมอินเฟรมาเรแล้วไฟก็ลุกติดขากางเกงของเขาทำให้คาถาที่กำลังควบคุมไม้กวาดของแฮร์รี่หยุดลง แล้วแฮร์รี่ก็พุ่งไปยังลูกสนิชแล้วเขาก็งับลูกสนิชเอาไว้ได้ และโฆษกก็ประกาศขึ้นว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จับลูกสนิชได้แล้ว ได้รับไป หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม แล้วมาดามฮูดก็เป่านกหวีดจบการแข่งขัน พร้อมประกาศว่าทีมที่ชนะคือกริฟฟินดอร์ แล้วหนังก็ข้ามมาหลังจากที่เกมจบลง แฮร์รี่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับแฮกริด แฮกริดบอกว่าฟังนะ นี่มันดูไม่มีเหตุผลเอาซะเลย ที่สเนปจะสาปไม้กวาดของแฮร์รี่ แฮร์รี่พูดต่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม และผมยังสงสัยเขาด้วยว่าเขานั่นแหละ คือคนที่พยายามผ่านหมาสามหัวเมื่อวันฮาโลวีนด้วย เมื่อแฮกริดได้ยินอย่างนั้น ก็เลยสงสัย แล้วก็ถามแฮร์รี่ไปว่า ใครบอกเธอเรื่องเจ้าปุกปุย เจ้านั่นเป็นหมาฉันเอง แฮร์รี่พูดต่อ สิ่งที่ปุกปุยเฝ้าอยู่นั่นแหละ คือสิ่งที่ศาสตราจารย์สเนปพยายามขโมยมัน แฮกริดตอบไปว่าเหลวไหล ศาสตราจารย์สเนปเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ฮอกวอตส์นะ จงฟังนะ พวกเธอไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันอันตรายเกินไป หมาจะเฝ้าอะไรอยู่นั้น ก็เป็นเรื่องของศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์กับนิโคลัสแฟลเมล เอ่อ ฉันไม่น่าหลุดปากไปเลย แล้วแฮร์รี่ก็ครุ่นคิดว่านิโคลัสแฟลเมลคือใครกัน และหนังก็ข้ามมาตอนที่นักเรียนเก็บของเตรียมกลับบ้านเนื่องจากโรงเรียนปิดในช่วงเทศกาลคริสต์มาส รอนและแฮร์รี่ไม่ได้กลับบ้านเหมือนคนอื่น เฮอร์ไมโอนี่เลยบอกรอนว่าดีเลย งั้นเธอช่วยแฮร์รี่ไปค้นข้อมูลของนิโคลัสแฟลเมลในห้องสมุดด้วยแล้วกัน รอนตอบ เราค้นดูเป็นร้อยๆรอบแล้วมั้ง ไม่เห็นยักกะเจอ เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าที่ที่ยังไม่ได้เข้าไปค้นคือในเขตหวงห้าม และในเช้าวันต่อมา ซึ่งเป็นวันคริสต์มาส รอนที่สวมเสื้อกันหนาวที่แม่เขาถักมาให้ บอกแฮร์รี่ว่าดูเหมือนนายจะได้รับของขวัญด้วยนะ แล้วแฮร์รี่ก็รีบวิ่งไปที่กล่องของขวัญ แล้วก็เปิดจดหมายที่แนบมากับกล่องของขวัญขึ้นมาอ่าน เพราะเธอทิ้งของนี่ไว้ให้ฉันก่อนตาย ถึงเวลาที่จะส่งคืนให้เธอแล้ว ใช้ให้ดีล่ะ เมื่ออ่านจบแฮร์รี่ก็เปิดกล่องของขวัญออกมา มันเป็นเสื้อคลุมสีดำตัวยาว และเมื่อแฮร์รี่ลองคลุมดู รอนถึงกับร้องว้าว นี่มันคือผ้าคลุมล่องหน มันหายากมากๆเลยนะ สงสัยจังว่าใครกันเป็นคนที่หาของหายากแบบนี้ให้กับนาย แฮร์รี่ตอบ ไม่มีชื่อคนส่งนะ บอกแค่ว่าใช้ให้ดีแล้วกัน แล้วหนังก็ข้ามมาตอนที่แฮร์รี่กำลังลอบเข้าไปในเขตหวงห้ามในห้องสมุด โดยสวมเสื้อคลุมล่องหน เพื่อพรางตัวเอาไว้ ในระหว่างที่แฮร์รี่กำลังแอบค้นข้อมูลอยู่นั่นเอง แฮร์รี่หยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมากางออก ทันใดนั้นหนังสือก็ร้องลั่นทำให้เขาตกใจจนตะเกียงไฟหล่นแตก เป็นจังหวะเดียวที่คุณฟิลได้ยินเสียงเข้าพอดี แฮร์รี่จึงรีบคลุมผ้าคลุมล่องหนและเดินสวนออกมา เมื่อเดินออกมาก็บังเอิญไปพบกับศาสตราจารย์สเนปเขากำลังบอกศาสตราจารย์ควีเรลว่าคุณไม่อยากให้ผมเป็นศัตรูคุณหรอก คุณรู้อยู่แล้วว่าหมายถึงเรื่องอะไร แล้วคุณฟิลก็เข้ามาพบศาสตราจารย์สเนปพร้อมกับชูตะเกียงของแฮร์รี่ที่ทำหล่นแตก ที่ได้มาจากเขตหวงห้ามของห้องสมุดให้เขาดู ขากลับแฮร์รี่เดินผ่านไปเจอเข้ากับกระจกบานหนึ่ง เมื่อเขาส่องดูก็พบพ่อกับแม่เป็นเหมือนเงาในกระจก นั่นทำให้เขารู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก เพราะแฮร์รี่ไม่เคยเจอพ่อกับแม่มาก่อน เมื่อเห็นอย่างนั้นแฮร์รี่ก็รีบวิ่งมาปลุกรอน แฮร์รี่บอกรอนว่ารอน นายต้องมาดูนี่ด้วยตาตัวเอง มันน่าทึ่งมาก แล้วแฮร์รี่ก็พารอนไปที่กระจก เพื่อหวังว่าจะให้รอนได้พบกับพ่อและแม่ของแฮร์รี่ และเมื่อรอนมองกระจก รอนบอกว่าแฮร์รี่ ฉันเห็นตัวฉันกำลังถือถ้วยควิดดิชอยู่ ให้ตายสิ ฉันเป็นกัปตันทีมด้วย โคตรเท่เลย แฮร์รี่ นายคิดว่ากระจกนี้บอกอนาคตหรือเปล่า แฮร์รี่ตอบ มันจะบอกอนาคตได้ไง ในเมื่อพ่อแม่ฉันตายไปตั้งนานแล้ว ข้ามมาตอนที่เฮอร์ไมโอนี่กลับมาจากบ้านหลังพ้นเทศกาลคริสต์มาส เธอเดินหิ้วหนังสือเล่มหนึ่งเข้ามาหาแฮร์รี่ที่กำลังนั่งอยู่ในห้องสมุด เธอวางหนังสือลงบนโต๊ะหน้าแฮร์รี่แล้วก็บอกแฮร์รี่ว่าฉันลืมไป ฉันยืมมันมาจากห้องสมุดหลายอาทิตย์แล้ว เผื่อเอาไว้อ่านเล่นนะ แล้วเฮอร์ไมโอนี่ก็กางหนังสือเล่มนั้นขึ้นมา แล้วก็บอกว่านิโคลัสแฟลเมลเป็นคนเดียวที่รู้กันว่าเป็นผู้ประดิษฐ์ศิลาอาถรรพ์ ศิลาอาถรรพ์เป็นธาตุตามตำนาน เชื่อกันว่ามีอานุภาพมหัศจรรย์ สามารถเปลี่ยนโลหะทุกอย่างให้เป็นทองได้ และยังนำไปปรุงยาชุบชีวิต ซึ่งทำให้ผู้ดื่มเป็นอมตะ ศิลาอาถรรพ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นของนิโคลัสแฟลเมล นักเล่นแร่แปรธาตุ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เอง เขาเพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบปีที่ หกร้ ร้อยหกสิบห้า เมื่ออ่านจบเฮอร์ไมโอนี่บอกกับทุกคนว่านั่นต้องเป็นสิ่งที่ปุกปุยเฝ้าอยู่ที่ชั้นสามแน่ๆ สิ่งที่อยู่ใต้ประตูกลคือศิลาอาถรรพ์ และเมื่อตกดึกทั้งสามคนก็แอบย่องไปหาแฮกริดที่บ้านพักของเขา แฮกริดดูไม่ค่อยเต็มใจรับแขก เพราะเขากำลังฟักไข่มังกรอยู่ แฮร์รี่บอกแฮกริดว่า พวกเขารู้เรื่องศิลาอาถรรพ์แล้ว เราคิดว่าศาสตราจารย์สเนปต้องการศิลาอาถรรพ์แต่ไม่รู้ว่าทำไม แฮกริดตอบ ศาสตราจารย์สเนปเป็นหนึ่งในคณะอาจารย์ที่คอยปกป้องศิลาอาถรรพ์เขาไม่ใช่คนที่อยากขโมยมันไปแน่นอน และไม่มีใครสามารถผ่านเจ้าปุกปุยไปได้หรอก นอกจากฉันกับศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ และในระหว่างนั้นเอง มัลฟอยที่แอบเดินตามมา แอบมองเข้ามาเห็นลูกมังกรในบ้านพักของแฮกริด แล้วเขาก็รีบวิ่งหนีไป ทุกคนเลยรีบเดินกลับ ระหว่างทางเดินกลับก็พบว่ามัลฟอยไปฟ้องศาสตราจารย์มักกอนนากันซะแล้ว และศาสตราจารย์มักกอนนากันก็ดุทุกคนว่านักเรียนทุกคนไม่มีสิทธิ์ออกมาเดินเล่นในยามวิกาลเช่นนี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการลงโทษ ฉันจะหักคนละ ห้าสิบ คะแนนออกจากบ้านกริฟฟินดอร์ และพวกเธอทั้งสี่คนจะต้องถูกกักบริเวณ มัลฟอยสะดุ้งเล็กน้อยที่เขาต้องมาพลอยโดนกักบริเวณด้วย แล้วคุณฟิลก็พาทุกคนไปกักบริเวณ เขาบอกว่าพวกเธอจะต้องรับโทษกักบริเวณกับแฮกริดในป่านี้ในป่าต้องห้าม และระหว่างที่แฮกริดนำทุกคนเดินเข้าไปในป่าต้องห้าม แฮกริดก็เจอเข้ากับกองเลือดยูนิคอร์น แฮกริดหยุดดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็บอกกับทุกคนว่านี่ถือเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องไปช่วยมัน พวกเขาแบ่งเป็นสองทีม เพื่อแยกกันออกตามหายูนิคอร์น โดยให้แฮร์รี่กับมัลฟอยไปด้วยกันสองคน แล้วก็เจ้าเขี้ยวหมาของแฮกริดอีกหนึ่งตัว และทุกคนก็ออกไปตามหายูนิคอร์น หนังตัดมาตอนที่แฮร์รี่ไปเจอเข้ากับซากยูนิคอร์นแล้วก็มีเหมือนเงาของคนที่ซ่อนอยู่ในผ้าคลุมกำลังกัดกินซากยูนิคอร์นอยู่ ในจังหวะนี้แฮร์รี่ก็เจ็บแผลแป๊บขึ้นมาทันที ส่วนมัลฟอยกับเจ้าเขี้ยวก็เผ่นหนีไปด้วยความกลัว ทิ้งแฮร์รี่ให้ยืนเผชิญหน้าเพียงลำพัง และเมื่อเงาในผ้าคลุมเห็นแฮร์รี่ มันก็ค่อยๆคลานเข้ามา แล้วก็ยืนขึ้น แล้วก็เดินมาหาแฮร์รี่ แต่ในจังหวะนี้เองก็มีเสียงควบม้ามาแต่ไกลๆ และกระโดดข้ามแฮร์รี่ที่ถอยหลังและเสียหลักล้มลง มันกระโดดเข้าใส่เงาที่อยู่ในผ้าคลุม แล้วก็ไล่ให้หนีไป และเมื่อแฮร์รี่ลุกขึ้นยืน และเดินมาใกล้ๆ ก็พบว่าสิ่งที่มาช่วยเขามีลักษณะครึ่งคนครึ่งม้า ซึ่งก็คือเซนทอร์นั่นเอง เขาพูดกับแฮร์รี่ว่า แฮร์รี่ พอตเตอร์ จงรีบไปเสียเถอะ ในป่านี้เป็นที่ที่ไม่ปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเธอ แฮร์รี่ถาม เมื่อกี้คุณช่วยชีวิตผมจากตัวอะไรครับ เซนทอร์ตอบ มันเป็นสัตว์มหาประลัยที่แสนโหดเหี้ยม และการได้ดื่มเลือดของยูนิคอร์นจะทำให้มันมีชีวิตอยู่ต่อได้ ถึงแม้จะกำลังปางตายอยู่ก็ตาม แต่ด้วยราคาที่สูงนัก เมื่อฆ่าสิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์เช่นนี้ และดื่มเลือดมัน เธอจะต้องคำสาปทำให้ชีวิตเธอสั้นลงเหลือเพียงครึ่งเดียว แล้วใครกันที่อยากได้ชีวิตแบบนั้น แฮร์รี่ตอบ คุณกำลังจะบอกว่าเจ้าสิ่งที่ฆ่ายูนิคอร์นเพื่อจะดื่มเลือดของมัน คือโวลเดอมอร์เหรือครับ แล้วจังหวะนั้นแฮกริดและทุกคนก็ตามมาพบกับแฮร์รี่เข้าพอดี แฮกริดกล่าวทักทายเซนทอร์ตัวนั้นว่า สวัสดีฟอเรนเซ่ คุณรู้จักพอตเตอร์แล้วใช่ไหม แล้วเซนทอร์ก็พูดต่อว่า ในเมื่อเธอปลอดภัยแล้ว งั้นก็โชคดีแล้วกัน แล้วก็เดินจากไป หนังข้ามมาตอนที่ทุกคนกำลังนั่งคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้านกริฟฟินดอร์ เฮอร์ไมโอนี่ถามแฮร์รี่ว่างั้นแสดงว่าคนที่รู้ว่าใครตอนนี้อยู่ในป่าต้องห้ามละสิแฮร์รี่ตอบน่าจะใช่แต่ก็ดูโทรมมากเขาต้องกินเลือดยูนิคอร์นเพื่อมีชีวิตรอดนี่แสดงว่าศาสตราจารย์สเนปไม่ได้ต้องการศิลาอาถรรพ์เพื่อตัวเขาเองแต่เขาต้องการมันเพื่อโวลเดอมอร์และเพื่อให้โวลเดอมอร์กลับมาแข็งแรงขึ้นอีกรอนถามด้วยความกังวลว่าแล้วถ้าเขากลับมาเขาจะไม่พยายามฆ่านายอีกเหรอแฮร์รี่ตอบถ้ามีโอกาสเขาอาจฆ่าฉันเลยคืนนี้เฮอร์ไมโอนี่พูดต่อว่าเดี๋ยวนะเราลืมอะไรไปหรือเปล่าใครคือพ่อมดที่โวลเดอมอร์กลัวที่สุดก็ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ไงตราบใดที่เขายังอยู่เธอก็ยังคงปลอดภัยแล้วหนังก็ข้ามมาตอนที่ทุกคนสอบเสร็จแฮร์รี่นึกขึ้นได้ว่าที่แฮกริดอยากได้มังกรมาตลอดและการที่คนแปลกหน้าไปพบเข้ากับแฮกริดเขาคงไม่บังเอิญพกไข่มังกรตะลอนไปทั่วหรอกทั้งสามคนก็วิ่งเข้าไปหาแฮกริดแฮร์รี่ถามแฮกริดว่าคนที่ให้ไข่มังกรกับเขาหน้าตาเป็นยังไงแฮกริดตอบไม่รู้สิฉันไม่เห็นหน้าเขาเขายกฮูดบังหน้าเอาไว้แฮร์รี่ถามต่อแล้วคุณคุยอะไรกับชายแปลกหน้าบ้างแฮกริดตอบก็ถามว่าสัตว์ที่ฉันเลี้ยงมีอะไรบ้างฉันบอกว่าขนาดปุกปุยฉันยังเลี้ยงได้เลยและจะยากอะไรกับแค่การเลี้ยงมังกรฉันก็เลยบอกเคล็ดลับในการเลี้ยงมันคือต้องรู้จักกล่อมมันให้สงบเพียงแค่เล่นเพลงเพราะๆให้มันฟังมันก็หลับพลอยแล้วเมื่อแฮร์รี่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็รีบวิ่งไปหาศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์แต่ว่าท่านไม่อยู่ศาสตราจารย์มักกอนนากัลบอกว่าเขาได้รับนกฮูกด่วนจากกระทรวงเวทมนต์ให้เขารีบไปลอนดอนด่วนแฮร์รี่พูดต่อว่าแต่เรื่องนี้สำคัญมากนะฮะมันเกี่ยวกับศิลาอาถรรพ์มีบางคนพยายามจะขโมยมันศาสตราจารย์มักกอนนากัลถึงกับอึ้งไปเลยแต่เธอก็ยังพูดต่อว่าฉันไม่รู้ว่าพวกเธอรู้เรื่องศิลาได้ยังไงแต่จงมั่นใจได้เลยว่ามันจะปลอดภัยกลับไปพักซะและทุกคนก็เดินออกมาแฮร์รี่พูดขึ้นว่าชายแปลกหน้าที่แฮกริดไปเจอมาต้องเป็นศาสตราจารย์สเนปแน่ๆซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้เขารู้วิธีที่จะเดินผ่านเจ้าปุกปุยแล้วเฮอร์ไมโอนี่ถามแล้วเราจะทำไงกันดีแฮร์รี่ตอบคืนนี้เราจะลงไปประตูกลนั่นหนังข้ามมาถึงตอนที่ทุกคนลงมาเจอกันที่ห้องนั่งเล่นบ้านกริฟฟินดอร์เพื่อเตรียมตัวที่จะลงไปประตูกลแต่ระหว่างนั้นเนวิลก็มาดักรอเพื่อขัดขวางไม่ให้ทั้งสามคนออกไปอีกก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมให้ทั้งสามคนทำให้กริฟฟินดอร์มีปัญหาอีกเฮอร์ไมโอนี่พูดขึ้นว่าเนวิลฉันต้องขอโทษด้วยนะแล้วก็ดึงไม้กายสิทธิ์ของเธอออกมาแล้วก็ร่ายคาถา เพทิฟิคัลโททาลัสแล้วเนวิลก็ตัวแข็งทื่อล้มลงอย่างกับถูกแช่แข็งรอนที่เห็นคาถาของเฮอร์ไมโอนี่ถึงกับพูดว่าบางทีเธอก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะแล้วทั้งสามคนก็เดินออกไปจากห้องนั่งเล่นบ้านกริฟฟินดอร์เมื่อออกไปพวกเขาก็ใช้ผ้าคลุมล่องหนของแฮร์รี่เพื่อลอบเดินต่อไปยังห้องที่อยู่สุดทางเดินชั้นสามที่พวกเขาเจอเข้ากับปุกปุยเมื่อวันก่อนเมื่อมาถึงก็พบว่ามันหลับอยู่ข้างๆนั้นเองมีพิณที่ถูกร่ายคาถาให้เล่นอยู่แฮร์รี่พูดขึ้นว่านี่แสดงว่าศาสตราจารย์สเนปมาที่นี่แล้ว แล้วทั้งสามคนก็ช่วยกันยกอุ้งเท้าของเจ้าปุกปุยที่ทับประตูกลอยู่ เมื่อเปิดประตูออกมาแฮร์รี่บอกให้รอนรอจนกว่าเขาจะส่งสัญญาณ แล้วแฮร์รี่ก็เอะใจขึ้น เอ่อ รู้สึกว่ามันเหมือนเงียบแปลกๆไหม ซึ่งในจังหวะนี้เองเสียงพิณก็ได้เงียบลง และตอนนี้เจ้าปุกปุยก็ตื่นขึ้นมาแล้ว มันจ้องตาเขม็งน้ำลายย้อยยืดเปรอะเสื้อของรอน ทั้งสามคนเงยหน้าขึ้นมา พบว่าเจ้าปุกปุยกำลังแยกเขี้ยวเตรียมจะขย้ำพวกเขาอยู่ แล้วทั้งสามคนก็กระโดดหนีลงมาในประตูกลพร้อมๆกัน เมื่อเข้ามาข้างในเหมือนมีรากไม้รับไว้อยู่ และทันใดนั้น รากไม้พวกนั้นก็เลื้อยเข้ามารัดแขนขาและเริ่มบีบรัดพวกเขาเอาไว้ เฮอร์ไมโอนี่บอกให้ทุกคนอยู่นิ่งๆ เพราะนี่เป็นต้นปีศาจจำศีล และถ้าเรายิ่งดิ้นมันก็จะยิ่งรัดแน่นขึ้น จนอาจทำให้ขาดใจตาย แล้วรากไม้ก็ปล่อยเฮอร์ไมโอนี่ลงไปข้างล่าง รอนและแฮร์รี่เห็นอย่างนั้นก็ตกใจ คิดว่าต้นไม้ดูดกลืนเธอเข้าไปแล้ว แล้วทันใดนั้นเธอก็ตะโกนมาจากข้างล่างรากต้นไม้ว่าใจเย็นๆทำอย่างที่ฉันบอกสิ แล้วแฮร์รี่ก็หยุดการเคลื่อนไหวจนในที่สุดเขาก็หลุดลงไปได้ เหลือแต่รอนที่ร้องลั่นไม่ยอมหยุด และกำลังถูกรากไม้ของต้นปีศาจจำศีลพันและบีบรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ เฮอร์ไมโอนี่คิดหาวิธีช่วยรอน เธอบอกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง เออ ฉันนึกก่อน คือฉันอ่านหนังสือสมุนไพรวิทยาเกี่ยวกับเจ้าต้นปีศาจจำศีลนี่ อ๋อ นึกออกแล้ว มันจะมีพิษสงในยามราตรี แต่จะแห้งเหี่ยวในยามรุ่งอรุณ ได้การละ ต้นปีศาจจำศีลเกลียดแสงแดด แล้วเธอก็หยิบไม้กายสิทธิ์ออกมาลูมุสโซเลม แล้วไม้กายสิทธิ์ของเธอก็สว่างวาบขึ้น ทำให้รอนหลุดออกจากรากไม้ของมันมาได้ แฮร์รี่บอกรอนว่าดีนะที่เฮอร์ไมโอนี่สนใจวิชาสมุนไพรวิทยา และเสียงต่อมาที่ได้ยินคือเสียงหึ่งหึ่งคล้ายปีกของแมลงปอจำนวนมากที่กำลังบินอยู่ ทุกคนเลยเดินตามเสียงนั้นไป เมื่อมาถึงเฮอร์ไมโอนี่พูดขึ้นว่าน่าประหลาดมาก ฉันไม่เคยเห็นนกแบบนี้มาก่อนเลย แฮร์รี่ตอบ มันไม่ใช่นก มันเป็นกุญแจ และพวกเขาก็เดินมาหยุดอยู่ที่ไม้กวาดด้ามหนึ่งที่กำลังลอยอยู่ แฮร์รี่พูดว่าพนันกันได้เลยว่ามีดอกหนึ่งเอาไว้ไขประตู เฮอร์ไมโอนี่ถามว่าจะเอาไงดี ข้างบนนั้นมีกุญแจสักพันดอกได้มั้ง แฮร์รี่มองหาอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ชี้ขึ้นไป ฉันเห็นมันแล้ว แล้วเมื่อแฮร์รี่จับด้ามไม้กวาดเตรียมจะขี่ขึ้นไปคว้ากุญแจข้างบน ทันใดนั้น พวกกุญแจก็ดูบินแปลกๆ เหมือนรู้กับว่ามีคนพยายามจะขึ้นไปคว้ามัน ในที่สุดแฮร์รี่ก็คว้ากุญแจดอกที่เขาเล็งเอาไว้ได้ แล้วก็บินโฉบลงมาโยนลูกกุญแจดอกนั้นให้เฮอร์ไมโอนี่เพื่อไขเปิดประตู และแล้วประตูก็ไขออก แฮร์รี่จึงรีบขี่ไม้กวาดลอดประตูเข้าไป แล้วรอนกับเฮอร์ไมโอนี่ก็ปิดประตูในทันที เมื่อเข้ามาในห้องถัดไป ห้องนี้เป็นเหมือนกับกระดานหมากรุกขนาดยักษ์ แล้วไฟในห้องก็สว่างขึ้น ทุกคนพยายามเดินผ่านไปยังประตูทางออกอีกฝั่งหนึ่ง แต่ทันใดนั้นตัวหมากรุกก็ยกดาบขึ้นขัดขวางไม่ให้พวกเขาเดินผ่าน รอนพูดขึ้นว่าเห็นเห็นกันอยู่ เราต้องเล่นหมากรุกให้ชนะเพื่อจะได้ข้ามไปห้องถัดไป เมื่อทุกคนประจำตำแหน่งเกมก็เริ่มขึ้น ซึ่งนี่คือหมากรุกพ่อมดที่เล่นจริงเจ็บจริง และก่อนที่จะเอาชนะหมากรุกเกมนี้ได้ รอนก็ถูกฟาดตกจากหลังม้าสลบไป เมื่อจบเกมแฮร์รี่บอกเฮอร์ไมโอนี่ให้พารอนออกไปห้องพยาบาล และรีบไปที่โรงเลี้ยงนกฮูก ส่งจดหมายให้ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ทราบเรื่องนี้ด้วย เดี๋ยวเขาจะไปต่อเอง เมื่อแฮร์รี่เข้ามาถึงห้องถัดมา เขาก็เจ็บแผลแป๊บขึ้นมาทันที และในห้องนั้นก็มีศาสตราจารย์ควีเรลยืนจ้องกระจกอยู่ แฮร์รี่พูดขึ้นว่าเป็นไปไม่ได้ที่ไม่ใช่ศาสตราจารย์สเนปศาสตราจารย์ควีเรลตอบใช่แล้วบุคลิกเขาดูน่าสงสัยมากใช่ไหมล่ะแล้วใครจะคิดว่าคนติดอ่างอย่างฉันจะเป็นคนลงมือจริงๆแล้วศาสตราจารย์ควีเรลไม่ได้ติดอ่างจริงๆครับเขาแค่แสดงละครตบตาทุกคนแฮร์รี่ถามต่อแล้วตอนที่ผมเล่นควิดดิชล่ะศาสตราจารย์สเนปพยายามที่จะฆ่าผมนะศาสตราจารย์ควีเรลตอบไม่ใช่อย่างที่เธอเข้าใจจริงๆแล้วฉันต่างหากที่จะฆ่าเธอถ้าเสื้อของสเนปไม่ติดไฟและเบนสายตาของฉันไปซะก่อนนะฉันก็คงฆ่าเธอได้แล้วถึงแม้สเนปจะกำลังร่ายคาถาแก้อยู่ก็ตามส่วนเรื่องเจ้ายักษ์โทนถือว่าเก่งมากพอตเตอร์เสียดายที่สเนปไม่โง่เพราะระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นกันอยู่ในคุกใต้ดินเขาก็ขึ้นมาชั้นสามเพื่อจัดการฉันและศาสตราจารย์ควีเรลก็หันไปจ้องกระจกต่อฉันเห็นตัวเองถือศิลาอยู่แต่ปัญหาคือฉันจะเอามันออกมาได้ยังไงและทันใดนั้นก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นมาพูดว่าใช้เด็กสิศาสตราจารย์ควีเรลเลยตะโกนเรียกแฮร์รี่ให้มาหาเขาแฮร์รี่เดินมาแล้วก็ส่องกระจกแล้วเขาก็เห็นเงาในกระจกแอบเอาศิลาอาถรรพ์ใส่ในกระเป๋ากางเกงของเขาศาสตราจารย์ควีเรลถามเธอเห็นอะไรในกระจกแฮร์รี่เลยแกล้งตอบไปว่าผมเห็นตัวผมกำลังจับมือกับดัมเบิลดอร์และผมได้รับรางวัลถ้วยบ้านดีเด่นแล้วเสียงกระซิบก็พูดขึ้นว่ามันโกหกเดี๋ยวให้ฉันคุยกับมันเองแล้วศาสตราจารย์ควีเรลก็พูดกับเสียงกระซิบนั้นว่านายท่านยังไม่แข็งแรงนะครับแล้วศาสตราจารย์ควีเรลก็คลายผ้าโพกหัวของเขาออกเผยให้เห็นใบหน้าคนซึ่งซ่อนอยู่ใต้ผ้าโพกหัวเขาคือโวลเดอมอร์เขาบอกว่าดีนะที่เลือดของยูนิคอร์นทำให้แข็งแรงขึ้นแต่ก็ยังไม่พอที่จะทำให้ฉันมีร่างของตัวเองแต่มีของบางอย่างที่ยังพอทำได้มันอยู่ในกระเป๋ากางเกงของแกไงเมื่อแฮร์รี่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็รีบวิ่งออกไปจากห้องนั้นและศาสตราจารย์ควีเรลก็ดีดนิ้วปล็อกทันใดนั้นคาถากำแพงไฟก็ลุกโชนปิดกั้นทางเข้าออกเอาไว้แล้วเขาก็พูดต่อว่าอย่างโง่ไปหน่อยเลยในเมื่อสามารถมาร่วมมือกับฉันได้แฮร์รี่ตะโกนกลับไปด้วยเสียงที่แข็งกร้าวว่าไม่มีทางโวลเดอมอร์พูดต่ออยากพบกับพ่อแม่ของเธออีกครั้งไหมล่ะเราสามารถร่วมกันพาเขากลับมาได้นะฉันขอแค่ของตอบแทนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแล้วแฮร์รี่ก็หยิบศิลาออกมาจากกางเกงของเขาโวลเดอมอร์พูดต่อว่าไม่มีความดีและความชั่วมีแต่อำนาจที่คนอ่อนแอสุดจะไขว่คว้าจงมาร่วมมือกันเถอะส่งศิลามาให้ฉันแต่แฮร์รี่ก็ไม่ได้ส่งให้โวลเดอมอร์เลยตะโกนขึ้นมาว่าฆ่าเจ้าเด็กนั่นและศาสตราจารย์ควีเรลก็เหาะไปที่แฮร์รี่และผลักเขาล้มลงทำให้ศิลาหลุดจากมือแฮร์รี่เขาเริ่มบีบคอแฮร์รี่แน่นขึ้นแน่นขึ้นแฮร์รี่พยายามดึงมือของศาสตราจารย์ควีเรลออกและเมื่อมือของแฮร์รี่สัมผัสกับศาสตราจารย์ควีเรลทันใดนั้นมือของศาสตราจารย์ควีเรลก็เริ่มไหม้และเริ่มสลายกลายเป็นเถ้าถ่านศาสตราจารย์ควีเรลร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดโวลเดอมอร์สั่งให้ศาสตราจารย์รีบไปเอาศิลามาแต่เมื่อแฮร์รี่เห็นว่าการสัมผัสของเขามีผลทำให้ศาสตราจารย์ควีเรลถูกเผาไหม้และสลายกลายเป็นเถ้าถ่านเขาจึงกระโดดไปจับหน้าของศาสตราจารย์ควีเรลและนั่นทำให้หน้าของเขาตลอดจนทั้งตัวเริ่มไหม้และสลายกลายเป็นเถ้าถ่านและก็กลายเป็นกองฝุ่นไปในที่สุดแต่ถึงอย่างนั้นวิญญาณอันชั่วร้ายของโวลเดอมอร์ก็ยังไม่ดับสลายก็ยังคงเป็นดวงวิญญาณที่ยังอาฆาตแค้นแฮร์รี่และดวงวิญญาณนั้นก็พุ่งผ่านตัวแฮร์รี่และก็ลอยหนีไป หนังตัดมาตอนที่แฮร์รี่ฟื้นมาที่เตียงคนไข้ในห้องพยาบาลของฮอกวอตส์ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์เดินเข้ามาทักทายเขา และก็บอกว่านี่คือของขวัญจากผู้ชื่นชมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคุกใต้ดิน และเรื่องระหว่างเธอกับศาสตราจารย์ควีเรลถือเป็นความลับสุดยอด จึงย่อมเป็นธรรมดาที่ทุกคนในโรงเรียนจะรู้เรื่องนี้ เมื่อแฮร์รี่ได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มปริ่มคำแรกที่แฮร์รี่ถามคือรอนกับเฮอร์ไมโอนี่เป็นไงบ้าง ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ตอบทั้งสองคนสบายดี ส่วนศิลาถูกทำลายไปแล้ว ฉันคุยกับนิโคลัสแล้วล่ะ เราเห็นว่าการทำลายเป็นวิธีที่ดีที่สุด แฮร์รี่ถามต่อ ถ้าอย่างนั้นคุณแฟลเมลก็ต้องตายสิครับ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ตอบ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้น เขามียาชุบชีวิตมากพอที่จะอยู่ต่อได้ไปอีกนาน แฮร์รี่ถามต่อว่า แล้วทำไมตอนผมส่องกระจก ผมถึงได้ศิลามาครับ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ตอบคืองี้ มีเพียงผู้ที่ไม่ต้องการใช้มันเท่านั้นที่จะสามารถมีมันได้ แฮร์รี่ถามต่อว่า งั้นแสดงว่าเมื่อศิลาอาถรรพ์หายไป โวลเดอมอร์ก็จะกลับมาไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมฮะ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ตอบ ฉันเกรงว่ายังมีอีกหลายวิธีที่เขาทำได้ แฮร์รี่ รู้ไหมทำไมศาสตราจารย์ควีเรลถึงไม่ยอมให้เธอแตะตัว นั่นก็เพราะแม่ของเธอยอมสละชีวิตเพื่อเธอ และการกระทำนั้นทิ้งร่องรอยไว้ มันไม่ใช่ที่แผลเป็นบนหน้าผาก มันไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะมันอยู่ในเนื้อหนังของเธอ แฮร์รี่ถาม มันคืออะไรฮะ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ยิ้ม แล้วตอบว่ามันคือความรักแฮร์รี่ ข้ามมาตอนที่ทุกคนรวมตัวกันที่ห้องโถง ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ลุกขึ้นกล่าวโอวาท ผ่านไปอีกปีหนึ่งบัดนี้ถึงเวลาที่จะมอบถ้วยบ้านดีเด่น โดยคะแนนมีดังนี้ ที่สี่คือกริฟฟินดอร์ได้ สามร้อยสิบสอง คะแนน และนั่นทำให้ทุกคนในบ้านกริฟฟินดอร์เซ็งมาก ที่สามฮัฟเฟิลพัฟได้ สามร้อยห้าสิบสอง คะแนน ตำแหน่งที่สองได้ สี่ร้อยยี่สิบหก คะแนน และตำแหน่งที่หนึ่งมี สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน ก็คือบ้านสลิธีริน แล้วทุกคนในบ้านสลิธีรินก็ปรบมือด้วยความดีใจ ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์กล่าวต่อ เก่งมากสลิธีริน แต่ถึงอย่างนั้นด้วยเมื่อเร็วๆนี้มีเหตุการณ์ที่ต้องนำมานับด้วย และฉันมีคะแนนนาทีสุดท้ายที่จะแจก นั่นทำให้ทั้งห้องโถงเงียบลงและจับจ้องมาที่ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์เขาพูดต่อไปว่ามีคะแนนให้แก่คุณเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์สำหรับการใช้สติปัญญาแม้ในเวลาที่คับขัน ห้าสิบ คะแนน แล้วทุกคนในบ้านกริฟฟินดอร์ก็ปรบมือขึ้นพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเฮอร์ไมโอนี่ปล่อยให้มัลฟอยกับแก๊งของเขานั่งหน้าบึ้งตึง ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์พูดต่อ คนที่สองคุณโรนันวีสลีย์มีคะแนนให้สำหรับฝีมือเล่นหมากรุกที่ฮอกวอตส์ไม่ได้เห็นมาหลายปี ห้าสิบ คะแนน และคนที่สามคุณแฮร์รี่ พอตเตอร์มีคะแนนให้สำหรับความเยือกเย็นและความกล้าหาญที่โดดเด่นฉันให้บ้านกริฟฟินดอร์ หกสิบ คะแนน ตอนนี้คะแนนของบ้านกริฟฟินดอร์ตีตื้นขึ้นมาจนเท่ากับสลิธีรินแล้ว ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์พูดต่อ และท้ายที่สุดต้องใช้ความกล้าหาญมากในการยืนหยัดต่อสู้ศัตรู และที่กล้ายิ่งกว่านั้นคือการยืนหยัดเพื่อเพื่อนของเรา ฉันขอมอบ สิบ คะแนนให้กับเนวิลลองบัตทอม แล้วทุกคนก็ปรบมือให้กับเนวิล ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์พูดต่อ สรุปแล้วเมื่อรวมคะแนนใหม่ลำดับรางวัลจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้ แล้วเขา ก็ปรบมือแปะ แล้วทันใดนั้นธงสีเขียวดำสัญลักษณ์ของบ้านสลิธีรินที่ถูกประดับอยู่เหนือเพดานห้องโถงเพื่อฉลองถ้วยบ้านดีเด่นก็ถูกเปลี่ยนเป็นธงสีส้มแดงสัญลักษณ์ของบ้านกริฟฟินดอร์พร้อมกับประกาศว่ากริฟฟินดอร์เป็นผู้ชนะและได้รับถ้วยบ้านดีเด่นแล้วทุกคนในบ้านกริฟฟินดอร์ก็ปรบมือโห่ร้องด้วยความดีใจและหนังก็ตัดมาตอนที่ทุกคนเตรียมขึ้นรถจักรไอน้ำกลับบ้านหลังจบปีการศึกษาแฮกริดมาส่งทุกคนที่ชานชาลาแล้วก็โบกมือบายบายให้แฮร์รี่แฮร์รี่แล้ววิ่งไปหาแฮกริดแฮกริดถามคิดว่าจะต้องจากกันโดยไม่ลาซะแล้วแล้วเขาก็หยิบสมุดอัลบั้มรูปภาพที่มีรูปพ่อแม่และแฮร์รี่ตอนเด็กส่งให้แฮร์รี่แฮกริดพูดต่อเอาละไปกันได้แล้วอืมนี่ถ้าลูกพี่ลูกน้องจอมซ่าของเธอรังแกอีกแล้วก็เธอแค่ขู่เขาว่าจะเสกหูแหลมๆเพื่อจะได้เข้ากับหางของเขาแค่นั้นก็พอแล้วแฮร์รี่ตอบแต่เราไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้เวทมนต์นอกฮอกวอตส์นี่แฮกริดตอบฉันรู้แต่ญาติของเธอไม่รู้นี่จริงไหมแล้วรถไฟก็เคลื่อนออกจากชานชาลาจบภาคหนึ่งครับขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะเดี๋ยวภาคสองออกจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ